พันธะซาตาน EP 7 ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ ทันทีที่เปิดเครื่อง เสียงแจ้งเตือนข้อความก็ดังรัวๆติดกัน ข้อความเกือบทั้งหมดเป็นของแนนซี่ หัวใจของโนอากระตุกวาบ หากเรื่องนี้เกี่ยวกับราฟาเอลแล้วก็ คนที่ต้องถูกสอบสวนด้วยหนึ่งในนั้น คาดว่าจะเป็นชอน โนอากดเบอร์โทรออกที่หมายเลขของจีน เขารออยู่ครู่ใหญ่กว่าที่อีกฝ่ายจะรับสาย นายโทรหาฉันนี่เพื่อตามงานหรือตามคนล่ะ ฉันจะได้รายงานนายได้ถูก ชอนอยู่ที่บ้านไหม เขาเพิ่งออกไปกับตำรวจเมื่อตะกี้นี้เอง แล้วทำไมนายไม่ไปเป็นเพื่อนเขาล่ะ กลับยังอยู่บ้านอย่างสบายใจอย่างนี้อีก จีนไม่รู้ว่าจะร้องไห้ดีไหม ตอนนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ก็ผิดไปซะหมดในสายตาเพื่อนของตนเอง ไม่อยากเชื่อเลย ว่าการตัดสินใจผิดเพียงเล็กน้อย กลับถูกอีกฝ่ายโมโหยกใหญ่ตำรวจขับรถพาชอนมาถึงที่หมายอย่างรวดเร็ว ชอนรู้สึกปวดกระเพาะขึ้นมา ถึงได้นึกได้ว่าตนเองคงเครียดจนลงกระเพาะ ขณะที่กำลังเดินเข้าห้องสอบสวน แต่เขากลับถูกใครบางคนจับมือไว้ ฉันจะรอเธออยู่หน้าห้องสอบสวน ชอนรู้สึกสบายใจขึ้นทันทีที่พบโนอา เขาพยักหน้าก่อนเดินเข้าไปในห้องสอบสวน คุณดูสนิทกับเด็กคนนั้นดีกว่าที่ผมคิดซะอีก ตำรวจนายที่สอบปากคำโนอาเอ่ยขึ้นหลังจากเห็นทั้งคู่คุยกัน แม้เพียงช่วงสั้นๆ พวกเขาก็ไม่มีทางปล่อยความน่าสงสัยของคนที่อยู่รอบกายคาร่าไป โนอาหันไปมอง ชอนไม่รู้จักกระทั่งพ่อแท้ๆของตนเองว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ตำรวจนายนั้นชะงักเท้า ต่อให้ไม่รู้ แต่ทุกคนก็มีส่วนน่าสงสัยทั้งนั้น จนกว่าคดีจะคลี่คลายจบ ทุกคนจะถูกจับตามองอยู่ดี โนอาเพ่งมองตำรวจนายนั้น ท่าทางเหมือนไม่ใช่คนที่จะพูดคุยได้ด้วยง่ายๆ อย่างไรก็ตาม ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เขาจะจัดการอะไรได้ โนอาจึงไม่อยากผิดใจกับอีกฝ่ายมากไปกว่านี้ สุดท้ายต่างถอยกันคนละก้าว ความจริงด้วยประสบการณ์ของเขาก็พอเดาได้ว่าโนอาเป็นคนที่รับมือยากที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นๆที่ถูกสอบสวน ตำรวจเอ่ยถามชอน คุณกับโนอาสนิทกันมากหรือเปล่า พอถูกตำรวจถามเขาแบบนี้ สายตาของชอนก็หลบอย่างร้อนรน ถึงแม้โนอาจะเย็นชากับคนอื่น แต่ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตน อีกฝ่ายมักจะใส่ใจ จู่ๆ ตนเองก็รู้สึกอดระแวงคนเบื้องหน้าไม่ได้ ชอนเหลือบมองดูแวบหนึ่งแล้วกล่าว ถึงเราจะไม่ได้สนิทกันมาก แต่เขาก็เป็นคนที่ผมไว้ใจมากที่สุด นายตำรวจส่งเสียงหึเย็นชา ก่อนค่อยพูดว่า หากเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของแม่เธอล่ะ เธอจะยังกล้าพูดแบบนี้อยู่อีกไหม ชอนชะงักไปเล็กน้อย ตำรวจเอ่ยต่อ ถึงแม้ตอนนี้รายละเอียดทั้งหมดยังไม่คลี่คลาย แต่หากเขามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ เธออาจถูกหลอกใช้โดยไม่รู้ตัว ชอนอึ้งไปนานก่อนก้มหน้าลง ตำรวจรีบกระแอมก่อนเอ่ยต่ออย่างไม่รีรอ เธอรู้จักราฟาเอลไหม ผมไม่รู้จักคนชื่อนี้มาก่อนครับ เขาเป็นพ่อแท้ๆของเธอนะ แล้วเขายังมีชีวิตอยู่ แม่ของเธอไม่เคยติดต่อเขาบ้างเลยหรือไง ชอนพลันโมโหเมื่อถูกถามถึงคนที่ตนเองก็ไม่เคยเจอหน้าสักครั้งราวกับสงสัยเรื่องส่วนตัวเขา ไม่ว่าจะยังไงเขาก็ไม่เคยได้ยินคาร่าเอ่ยชื่อนี้เลยสักครั้ง ตำรวจเฝ้ามองการกระทำของชอน สายตาคู่นั้นพยายามหลบหลีกการจ้องมอง ท่าทางของชอนพยายามควบคุมตัวเองให้รักษาความเยือกเย็นต่อไป ทำไม เธอต้องการจะปกป้องใครอยู่อย่างนั้นหรือ แต่ก็ช่างเถอะ ในอีกไม่นานความจริงก็จะเปิดเผย สู้เธอยอมบอกแต่โดยดีไม่ดีกว่าหรือไง บรรยากาศภายในห้องตกอยู่ในความเงียบ ผมไม่ได้ช่วยใครทั้งนั้น คุณมีสิทธิ์อะไรกล่าวหาคนอื่น โดยใช้ผมเป็นตัวเชื่อมโยง เพราะชอนโมโหมาก ทำให้ใบหน้าของเขาแดงขึ้น ดวงตาเด็ดเดี่ยวประหนึ่งราวกับผู้บริสุทธิ์ที่ถูกกล่าวหา มีทั้งความขุ่นเคือง ความผุพล่านของเด็กหนุ่ม ตำรวจจึงอึ้งไปเล็กน้อย เหลือบตามองไปที่อีกฝั่ง ซึ่งเป็นกระจกทึบ ระวังคนใกล้ตัวนายไว้ให้ดีเถอะ นายอาจจะต้องเสียใจเมื่อรู้ตอนหลัง คุณสอบสวนผมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลย อยากจะขอตัวกลับก่อน ชอนเดินออกไปถึงประตู เขาก็พบว่าโนอายืนรอตนอยู่ คำพูดสุดท้ายที่ตำรวจทิ้งไว้นั้นให้กับตนหมายความว่ายังไง เดี๋ยวฉันไปส่งที่บ้าน ชอนเดินตามหลังโนอาไปขึ้นรถ ภายในห้องสอบสวนเงียบไปหลายนาที ตำรวจในนั้นยิ้มก่อนกดโทรศัพท์โทรออก ฉันจัดการให้เธอเรียบร้อยแล้วนะพิมพ์ เธอรีบเตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วกัน เด็กนั่นเป่าหูนิดหน่อยก็เชื่องแล้ว แค่หลอกใช้เด็กคนนั้นง่ายนิดเดียว ไม่ต้องห่วงหรอก ตอนถึงบ้านจีนวิ่งหน้าตาตื่นออกมา พอเห็นสีหน้าโนอา เขาถึงพยายามเดินเอื่อยเฉื่อยเข้าไปภายในบ้าน จีน ฉันมีเรื่องต้องคุยกันกับนาย โนอาพูดอย่างโมโห ชอนถึงกับขนาดอดตกใจไม่ได้ กับน้ำเสียงของอีกฝ่าย เขาจึงขอปลีกตัวเข้าไปภายในบ้าน ปล่อยให้ทั้งสองยืนคุยกัน นายสะเพร่ากับหน้าที่ของตัวเอง จีนมีสีหน้ารับไม่ได้กับความอยุติธรรมนี้ ฉันไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบตำแหน่งพี่เลี้ยงด้วยนะ อีกอย่างเขาก็กลับมาพร้อมกับนายแล้วนี่ตอนนี้ โนอาถอนหายใจ เรื่องของคาร่าคราวนี้ดูเหมือนแนนซี่จะมีส่วนเกี่ยวข้อง อะไรนะ น้ำเสียงจีนตะโกนอย่างตกใจ โนอาตบบ่าจีนเบาๆ ถ้าฉันเดาไม่ผิด แนนซี่น่าจะเป็นคนที่บอกที่อยู่ของคาร่าให้ราฟาเอลรู้ ราฟาเอล ราฟาเอลที่นายพูดถึงคือใคร เขาเป็นพ่อของชอนสามีเก่าของคาร่า แล้วแนนซี่สั่งให้เขาฆ่าคาร่าอย่างนั้นเหรอ จีนถาม โนอาส่ายหน้า ฉันไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆ คือช่วงนี้นายพยายามอยู่เป็นเพื่อนชอน โดยเฉพาะช่วง2-3 วันนี้ โนอาขมวดคิ้ว แม้ในใจจีนยังอดสงสัยไม่ได้ แต่เขาเชื่อในสัญชาตญาณของอีกฝ่าย ส่วนเรื่องงานนายก็ให้ลูกน้องไปจัดการก็แล้วกัน ฉันเชื่อว่าอีธานมีความสามารถพอ ที่จะช่วยงานนายลุล่วงได้ ถึงอย่างไรกระทั่งตัวจีนเองก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน ว่าโนอาเป็นผู้ชายที่มีอารมณ์เย็นชาแต่อ่อนไหว ตอนจีนเดินเข้ามาภายในบ้าน ชอนก็เรียกเขา คุณจีนครับ ผมอยากรบกวนอะไรคุณหน่อยได้ไหมครับ จีนชะงัก สีหน้าของเขาราวกับครุ่นคิดอย่างหนัก ฉันคงต้องฟังก่อนว่าฉันจะช่วยเธอได้ไหม ก่อนที่ฉันจะรับปากเธอ ผู้ชายที่ชื่อราฟาเอล เขาเป็นพ่อของผมจริงๆหรือครับ จีนมีสีหน้าคาดไม่ถึง เขาควรตอบดีหรือไม่ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างธรรมดา เขาเป็นพ่อนาย และเขาก็ถูกสงสัยว่าอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับคาร่า จีนรีบเอามือปิดปากของตนเอง เกือบไม่ทัน หากเขายังพลั้งปากพูดออกไปอีกแล้วก็ โนอากลับมาเตะเขาออกจากบ้านแน่ จีนยิ้มน้อยๆ นายอย่าคิดมากเลย เชื่อฉันเถอะ คิดไปก็ปวดหัวเปล่าๆ เอาอย่างนี้ช่วงนี้นายว่างก็มาช่วยงานฉันก็แล้วกัน ชอนหลุบตาลงอย่างรวดเร็ว จีนรีบร้อนขอคำตอบจากอีกฝ่าย นายดูฉันสิ ฉันไม่มีเวลาพอที่จะเคลียร์งานกองตรงหน้านี้ หากไม่มีผู้ช่วย ชอนลังเลเล็กน้อย สุดท้ายก็พยักหน้า จีนเห็นอีกฝ่ายยินยอม เขาจึงรีบขนเอกสารให้ช่วยตรวจดูอย่างรวดเร็ว ถึงแม้จะต้องคอยสอนงานอยู่นาน กว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจ แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นการเฝ้าคนไปด้วยในตัว โดยไม่ต้องให้อีกฝ่ายนึกสงสัย จีนแอบถอนหายใจอยู่หลายครั้งที่อีกฝ่ายลุกไปที่อื่น กระทั่งเกือบไม่เป็นอันทำงาน อีธานมองโนอาที่กำลังเดินเข้ามาอย่างเป็นห่วง ถึงแม้ตำรวจขอสอบสวนไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่การหายไปนานหลายชั่วโมง
ก็ทำให้เขาอดเป็นห่วงไม่ได้
แต่ทันทีที่โนอาปรากฏตัว ตนเองค่อยรู้สึกเบาใจ อีธาน งานที่ผมให้คุณช่วยจีน มีปัญหาอะไรติดขัดบ้างไหม ไม่มีครับบอส อีธานตอบอย่างหนักแน่น ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ผมคิดว่าคุณ ไม่ควรหยุดอยู่แค่ตำแหน่งของเลขาผมเท่านั้น แต่ว่าผมอยากทำงานในตำแหน่งเลขาของบอสอยู่นะครับ อีธานเม้มริมฝีปากแน่น ก่อนโนอาหมุนตัวเดินเข้าห้อง เขาได้พูดทิ้งท้ายไว้ ฉันไม่อยากให้คนมีความสามารถอย่างนาย มาจมปักอยู่แค่ตำแหน่งเลขาหน้าห้องของฉันเท่านั้นนะ นายลองเอาเรื่องนี้เก็บไปคิดดูก็แล้วกัน อีธานรู้สึกร่างของตนเองเย็นเฉียบ หัวใจสั่นสะท้าน หลังจากนั่งสงบสติอารมณ์อยู่สักพัก อีธานสะดุ้งกับเสียงของเพื่อนร่วมงาน ที่ขอเอกสารการประชุมครั้งต่อไปจากตน เขาพลางเอื้อมมือไปหยิบ คุณอีธานเป็นอะไรหรือเปล่าคะ สีหน้าของคุณไม่ดีเลย ไม่เป็นอะไรครับ ขอบคุณที่เป็นห่วง ชอนช่วยงานจีนมาเกือบ5 ชั่วโมง อีกฝ่ายดูไม่มีทีท่าว่าจะเลิกงาน คุณจีนไม่คิดจะพักบ้างหรือไงครับ นี่ก็2 ทุ่มแล้วนะ จีนมัวแต่ใช้ชอนทำนู่นทำนี่อย่างไม่เกรงใจ กระทั่งตัวเขาเองยังลืมเวลา งั้นเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวมื้อนี้ก็แล้วกัน ช่วงนี้ฉันต้องให้นายคอยช่วยงานฉัน ย้ายมานอนซะที่ห้องนี้เลยเป็นไง จะได้สะดวกขึ้นด้วย ชอนเปลี่ยนเรื่องอื่นแทนทันทีที่จะตอบคำถาม คุณโนอาจะกลับมาเมื่อไหร่ ผมยังไม่ได้ยินเสียงรถยนต์ของเขาเลย อาจจะไม่กลับมั่งคืนนี้ จีนยิ้มที่มุมปาก เธอเป็นห่วงเขา หรือกลัวว่าฉันจะทำอะไรเธออย่างนั้นเหรอ แต่ก่อนโนอามักจะเลิกงานดึกอยู่บ่อยครั้ง ช่วงนี้เจ้าตัวเปลี่ยนเลิกงานตรงเวลาสม่ำเสมอ กระทั่งตัวจีนเองยังมองเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ ผมกลัวว่าการขับรถดึกๆจะไม่ปลอดภัย เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เขากลับดึกจนเคยชินซะด้วยซ้ำ ถ้าอย่างนั้นเราโทรสั่งอาหารกันดีกว่าครับ หลังจากที่โทรสั่งระหว่างที่รออาหารมาส่ง ทั้งคู่ก็มานั่งเคลียร์งานต่อ กระทั่งเสียงออดหน้าบ้านดังขึ้น เดี๋ยวฉันไปรับเองนายไปเตรียมจานดีกว่า ระหว่างที่ชอนเตรียมของอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นภายในลานจอดรถ จริงด้วย เขาลืมสั่งอาหารเพิ่มอีกที่ พอเห็นจีนเดินเข้ามาพร้อมกับโนอา ชอนรีบเดินออกมาเอาของแล้วเข้าไปจัดใส่จาน ชอนหันมาถามโนอา คุณจะร่วมโต๊ะกับพวกเราด้วยไหมครับ ไม่ละ พวกเธอทานกันเถอะ ฉันขอตัวเข้าห้องก่อนดีกว่า อ้าว เขาอุตส่าห์ตั้งใจแบ่งอาหารของตัวเองให้แล้วแท้ๆ ชอนก้มลงมองจานที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว จินจับสังเกตปฏิกิริยาของชอนได้ พลางกล่าว นายยังไม่ได้กินอะไรเลยไม่ใช่เหรอ ทานอะไรซะหน่อยสิ จริงด้วยครับ ปล่อยให้ท้องตัวเองว่างแบบนี้ไม่ดีต่อสุขภาพ โนอาจึงยอมทานอาหาร ตกกลางคืนชอนข่มตานอนไม่ลง เขายังนึกถึงคำพูดของตำรวจคนนั้น กลายเป็นนอนไม่หลับทั้งคืน ผลลัพธ์คือ เขามาช่วยจีนในสภาพสลึมสลือตอนเช้า จีนปลายตามองสภาพกึ่งหลับกึ่งตื่นของชอน เขาอดขำไม่ได้ จึงหันไปชวนคุย มีเรื่องอะไรให้กลุ้มใจถึงขนาดกระทั่งนอนไม่หลับเหรอ ครับ ตำรวจคนนั้นพูดแปลกๆกับผม เขาพูดว่าอะไรกับนายล่ะ ถึงได้ต้องใส่ใจขนาดนั้น บอกฉันได้ไหม มาถึงตอนนี้จีนเริ่มขยับตัวเข้าใกล้อีกฝ่าย แต่กลับไม่ได้คำตอบ เพราะชอนนั่งหลับไปแล้ว ผ่านไปสักพัก จีนอุ้มร่างของอีกฝ่ายไปที่เตียง เขานิ่งมองดูอยู่ครู่นึงนึกสงสัยว่าที่โนอาให้ตนเฝ้าชอน เพราะสังเกตท่าทีผิดปกติของอีกฝ่ายได้ จีนหัวเราะในลำคอ หมอนั่นเป็นคนใส่ใจรายละเอียดขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ หัวใจที่ตายด้านเป็นห่วงคนเป็นด้วยแฮะ จีนเพิ่งตระหนักว่าที่แท้โนอาก็ยังมีหัวใจอยู่บ้าง เท่าที่สังเกตดู เหมือนนี่จะเป็นครั้งแรก ที่เขาให้ความสนใจใครสักคน พรุ่งนี้จะเป็นวันฝังศพของคาร่าแล้ว เตรียมตัวกันให้เรียบร้อยด้วยล่ะ ทันทีที่โนอากล่าวจบ เขาเดินหันหลังกลับเข้าห้องของตนเอง เสียงนาฬิกาปลุกทำให้ชอนขยี้ตาพลิกตัวลงจากเตียงรวดเร็ว
อย่าง
เขาล้างหน้าเสร็จสวมเสื้อผ้าสูทสีดำตลอดทั้งตัว ในฐานะลูกชาย ครั้งนี้เป็นการกล่าวลาชั่วนิรันดร์ เขาพยายามระมัดระวังท่าทีเก้งก้างเวลาเจอผู้คนมาร่วมงานเข้ามาทักทายเขา
ที่
หลังจากการยืนก้มหน้าไว้อาลัยให้กับผู้ล่วงลับ ผ่านไปครู่หนึ่ง โนอาก็พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา อีกสักพักพวกเราจำเป็นต้องไปกันแล้วนะ ชอนเงยหน้าขึ้นทั้งน้ำตา โนอาคาดไม่ถึงว่าตนต้องมาปลอบใจคนอื่น เขาได้แต่ยื่นมือไปโอบกอดร่างอีกฝ่ายไว้ พิมพ์แอบสังเกตการอยู่พักหนึ่ง กระทั่งเธอแน่ใจ เธอขับรถตามโนอาไปจนถึงบ้าน การกระทำของโนอาแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขากำลังปกป้องชอนขั้นขนาดต้องให้เพื่อนคอยอยู่เฝ้าอีกฝ่าย
ถึง
ความขุ่นเคืองและไม่พอใจปรากฏบนใบหน้าของพิมพ์ เธอหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขมันนานมากแล้วจริงๆ ที่เธอไม่รู้สึกแบบนี้ ตั้งแต่เธอถูกตำรวจเรียกสอบสวน กระทั่งถูกพักการเรียน จนเธอไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างเดิม เธอกลับต้องเปลี่ยน ตัวตน ใบหน้า หรือแม้กระทั่งชื่อของเธอ จากที่เธอเคยชื่อแซลลี่ เธอกลับต้องใช้ชื่อพิมพ์ หญิงสาวซึ่งมีบุคลิกเงียบขรึม ทั้งหมดนี้ก็เพราะโนอาทำลายชีวิตของเธอในช่วงวัยรุ่นจนพัง จนเธอต้องทิ้งชีวิตที่แสนสดใสในช่วงวัยสาว ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่เธอต้องเอาคืนกับอีกฝ่ายให้อย่างสาสม โปรดติดตามตอนต่อไป